ก็กลับมาต่อกันใน EP ที่ 39 กันแล้วนะครับ กับ Grand Theft Auto 5 นะครับ เรามาทำภารกิจกันต่อเลยหลังจากที่ผ่านภารกิจปล้นแบงค์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นภารกิจตัว T ของเทเวอร์ครับ ตอนนี้เนี่ยผมเล่นเป็นไมเคิลนะครับเราไปดูกันว่าในภารกิจ EP นี้เราจะต้องไปทำอะไรร่วมกับเทเวอร์บ้างนะครับ อันนี้เนี่ยเรากลับมาที่บ้านของเทเวอร์นะครับย้ำกันสักนิดหนึ่งตอนนี้ไมเคิลเนี่ยยังหลบหนี มาร์ตินมาโดโซอยู่นะครับกับเทเวอร์นั่นเองนะครับ รู้สึกว่าเหมือนเทเวอร์น่าจะไปส่งแฟรงกินยังไม่กลับมานะครับตรงนี้
God,
โอ้พระเจ้าถ้าได้ยินผมเนี่ย
can hear please.
ช่วยยิงผมให้ตายที
Right.
<laughs> โอเค แล้วก็กลับมาเป็นช่วงเช้าครับโอเคครับก็น่าจะกลับบ้านมาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรทำเลยนะเนี่ย
Trevor about?
เทเวอร์หรอครับ
He's probably out somewhere
คงจะออกไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง นะกำลัง
drinking human blood or
กินเลือดคนอยู่หรือ ไม่ก็
household pets.
หากินสัตว์เลี้ยงตามบ้าน คน
He's not that bad.
เขาไม่ได้แย่อย่างนั้นนะอ้องั้นเหรอ
Really? Well, okay, he is pretty bad.
โอเคเ ขาอาจจะแย่อยู่บ้างแต่เขาก็ยัง
But he's got a sensitive side.
มีด้านที่อ่อนไหว นะใช่อ่อนไหวโคตรๆ
Oh, yes, he's very sensitive. And he gets his feelings hurt.
ตอนที่เขารู้สึกแย่เขาจะเจ็บปวดอย่างมาก
So what's your story?
แล้วเรื่องของนาย ล่ะ
I ain't got a story.
ผมไม่มีเรื่องราวอะไรหรอก ผมเป็นนักคิดอิสระ
I'm an independent thinker. Living out here away from the man.
อาศัยอยู่ที่ นี่ห่างไกลผู้คน
From what I can tell,
จากที่ผมเห็นนะ
you're like a high school
นายเนี่ยก็เหมือนกับนักกีฬาประจำโรงเรียนติดอยู่กับความสำเร็จในอดีต
living off old glories. You used to be able to manage heat, but now you're worried if your loafers are getting scuffed.
เรื่องหนักๆ นายเคยรับมือได้สบายแต่ตอนนี้ ได้แต่กังวล ฝีมือขั้นเทพจะขึ้นสนิมหมดแล้ว เข้ามาใกล้ๆสิ
Any more bullshit comes out of your mouth, you're gonna
ถ้า นาย มีอะไรจากปากมาไม้อย่างนายจะได้สัมผัสอดีตอันน่า ชื่นชมของฉัน อ๋อโอเคครับผมล้อ
Absolutely, sir.
เล่นนะ ครับ
Getting that wrong, all wrong.
อ๋อผมแค่ล้อเล่นนิดเดียวเองครับ
Tell Trevor
บอกเทเวอร์ด้วยว่ารถไฟขบวนรายเดือนกำลัง
the monthly train is coming through.
มาแล้ว
What monthly
คืออะไรรถไฟรายเดือน
The monthly train.
ก็จอดรถไฟราย เดือนไงล่ะ
Where have you two been?
ไปไหนมาทั้งสองคนไปสูดอากาศนิดหน่อย
Air?
พูดถึงสิ่งสวยงาม ใช่เลยช่วงนี้อากาศดีเหมาะจะเป็นโรคเห็
Yes, I hear Stockholm Syndrome is very nice this time of year.
นอกเห็นใจ โจร
Hey, watch your mouth.
เฮ้ระวังปากหน่อยไอ้หนูเข้าใจไหม
Always the dream of ours.
มันคือภาพฝันของ พวกเรา
The train
รถไฟแห่งความฝัน
The hell are you talking about?
นี่นายพูดเรื่องบ้าเลยเนี่ย
I'm talking about
ฉัน กำลังพูดถึงทอง
enough to keep running trailers and
มากพอให้รอนอยู่ในเทเลอร์และนายเป็นบำบัดจิตได้ทั้งชาติ
enough so
มากพอที่จะจ่ายให้ไอ้เม็กซิกันนั่น
can get you
และนายกลับเข้าเมืองได้ใช่แล้ว ขอให้มันดีจริงเถอะ อ๋อพระเจ้าโอ้ยังเหม็นเลยตายสิเราต้องคุยกันเรื่องความสะอาดของนายหน่อยแล้วนะเพื่อน
I invite you into my home.
ฉันชวนนายเข้าบ้านแต่นี่เหรอที่นายตอบแทนฉันน่ะ
Living with a fucking horny skunk.
ยังกะกินสกังติดตัวเลย ไปเอา boat เอาไปเอาเรือ แล้วไปเจอที่ใต้สะพานลาตันแคนยอน มีอะไรติดต่อกันทางหูฟังนะ โอเค เราต้องกระโดดขึ้นรถไฟตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ขอดูก่อนว่ามันมีบทสนทนาไหม ถ้าไม่มีจะได้บอกเทคนิคนะครับ เทคนิคคือเดี๋ยวจะอ้อมไปทางด้านหลังของรถไฟเอาละ ตอนนี้ฉันขับรถไปขโมยเรือ คอยตามรถไฟแล้วก็
Size of it, make it a fast boat.
ชิงของ โอเค ประมาณนั้น แหละเอาเรือที่มันเร็วๆหน่อยนะหัวการค้าเทเวอร์ฟิลิปงั้นแปลว่ามีทองอยู่บนเรือสินะ มันก็ ต้องมีกันบ้างแหละนี่คือการขนส่งมูลค่า
Sometimes this is a high-value courier service run by
สูงที่ดำเนินการโดย Mary Waiter
<laughs> Merryweather.
โอ้ Mary Waiter อีกแล้วเหรอ อย่าห่วงเลยนะไม้
Tranquilo, Mike. This ain't a weapons train.
นี่ไม่ใช่กระบวนการขนอาวุธ
It's goods too valuable to insure for air travel train.
มันเป็นกระบวนการ ส่งสินค้ามูลค่าสูง เกินการรับประกันทางอากาศ ทองคำบางครั้งก็ทองบางครั้งก็พวกงานศิลป์
Sometimes gold, sometimes artwork, priceless antiquities.
ของโบราณล้ำค่าและจะมาพอให้ นายฉัน
Sometimes enough for you, me, Ron, everyone.
รอนและก็ทุกคนเลย ตกลง
Like a mirage in the desert.
ก็เหมือน กับ
Here's my train.
ภาพลวงตาในทะเล ทรายนั่นแหละ
I've got a ticket! Hold up!
อ๋อผมมีตั๋วนะครับรอผมด้วยโอเคก็คือผมอ้อมมาด้านหลังนะครับแล้วก็จุดกระโดดแรกนะ ครับตรงนี้
Mike, oh yeah, another thing for your shopping list.
จะอยู่ทางด้านขวาครับอ๋อใช่เขียนไว้ในการช้อปปิ้งต่อไปในเลยนะว่าต้องเตรียมระเบิดมาด้วยโอเคฉันไปเอามันตอนกลับถึงเทเลอร์นะกลับเทเลอร์นี่นายไปไหน
We'll need some bombs. Back at the trailer, where are you?
กันแน่เนี่ยเรามีงานต้องทำนะ
I got work to do.
ฉันรู้ถึงได้มาเปลี่ยนชุดนี่ไง
Ah, whoa, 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 getting changed.
โอ้เปลี่ยนชุดกันเหรอ
What have you turned into?
นายจะเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมขอ ข้ามสับไปก่อนแล้วครับก็เราจะต้องทำการกระโดดครับจุดแรกนะครับถ้าใครอยากได้เหรียญทอง จริงๆจุดกระโดดเนี่ยมันจะมีอยู่หลายหลายรอบหลายจุดมากนะครับแต่ว่าจุดแรกเนี่ยสำหรับใครที่อยากได้เหรียญทองจะต้องกระโดดขึ้นรถไฟภายในจุดแรกหรือจุดเดียวนะครับที่กระโดดหรือครั้งแรกที่กระโดดนั่นเองนะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านขวามือเราจะต้องทำการขับอ้อมนะครับรถไฟขบวนรถไฟนะครับเราก็ มากระโดดอย่างที่ผมทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเหรียญทองเงื่อนไขนะครับต่อไปก็คือในตอนที่เราขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะครับเราจะต้องทำการเร่งเครื่องโดยที่ไม่เบรกเลยนะครับขับมาเรื่อยๆโอ้สวัสดี
Howdy.
เรียบร้อย
There's a new conductor on this train.
คนคุม รถไฟใหม่มาแล้วนาย ประจำที่แม่น้ำแล้วใช่ไหมแน่นอนฉันเพิ่งจับปลาได้ต้องการเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกัน
You on the water? Gut it,
ควักไส้ กินเข้าไป
eat it,
แล้วคอยอยู่
be under that fucking bridge.
ที่ใต้ สะพานไว้
When we go past Paleto Station,
พอเราผ่านสถานีพาริโต้ ไปไม่ได้เวเทอร์ทุก
all of Merryweather's gonna be onto us.
ตัวเนี่ยจะวิ่งโร่มา หาเราทันที โอเคตอนนี้ก็ขับไปเรื่อยๆครับเราได้กินลมชมวิวนะครับอันนี้ด้านขวารู้สึกจะเป็นไร่สตรอเบอรี่หรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับที่นี่น่าจะปลูกกัญชาฟินหรืออะไรที่มันผิดกฎหมายมากกว่านะครับโอเคตรงนี้เนี่ยเราจะต้องหยุดที่สถานีนี้นะครับแต่ผมคิดว่า
Train ain't stopping here, boy!
โอเค รถไม่หยุดที่นี่นะหนูหนู ไปครับไปต่อเราก็ไปเรื่อยครับตรงนี้ ผมเนี่ยทำการกดเร่งเครื่องไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวมันจะไปถึงจุดที่นี้เอง
M, I ain't far out.
เอ็ มฉันอยู่ไม่ไกลแล้วนายอยู่ใต้สะพานหรือยัง
You under the bridge?
กำลังถึงปากทางเข้าแล้วฉันรีบไปที่สะพาน โอเคแล้วก็ cutscene ครับจะตัดไปเป็นไมเคิลนะครับ ซึ่งไปเอาเรือมาเรียบร้อยเป็นชุดมาเรียบร้อยครับฟึ่ม ไปที่สะพานครับโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหต้องบอกว่าคลื่นลมแรงมากครับ คือขับเรือแบบนี้ยากมากฟืนยากกว่า อะไรนะสกูตเตอร์ตอน EP แรกๆอีกครับโอ้ลอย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  โอเคตรงนี้ไม่มีเวลากำหนดนะครับอ่ะระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทบทวนเหรียญทองนิดนึงนายเป็นไงบ้างยังดีอยู่เพื่อนเอ้ย นายเลือกจุดได้ไม่เร็วเลย ดื่มด่ำให้เต็มที่เพราะนี่คือฝนเพลิงกำลังจะมาแล้วโอเคข้างบนนะครับรถไฟชนกับ เทเวอร์กระเด็นตกลงมาครับ ปึ้ง แล้วก็ขบวนยาวๆเนี่ยคือขบวนรถไฟที่เทเวอร์ปล้นมาสักครู่นี้นะครับเว้ยเอ้ย ปึ้งปึ้ง โอเคแล้วเราก็ยังคงเป็นไมเคิลอยู่ครับที่เราต้องหาตามหาคือตู้สีส้มวางระเบิดที่ประตูแล้วก็ระเบิดมันซะโอเคตรงนี้นะครับหลังจากนั้นกด X นะครับรัวๆเพื่อปรับเปลี่ยนอาวุธนะครับโอเค sticky bomb ผมเดี๋ยวมันไหล คือมันไหลไปข้างหน้าครับตรงนี้ยากนิดนึงเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว ขอถอยนิดนึงขอถอยนิดนึง คือ แม่น้ำแรงนะกระแสน้ำเนี่ยมันพัดเรือไป อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงโอเคไม่ถึงถอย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  โอเคเดี๋ยวผมต้องรีบครับปึ๊บ แล้วก็ระเบิดเลยปึ้งเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราจะได้บังคับเป็นเทเวอร์ครับเตรียมตัวรวยแล้วไมกี้ ฉันจะทำให้เร็วที่สุดต้องไปบริการกู้ของในนี้ก่อนโอเคตรงนี้นะครับเราไม่ต้องดำลงไปช่วยนะครับแต่ว่าเรายืนรอแคมป์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวสักพักนึงมาครับพวกแมรี่เวเทอร์มันจะมาครับตรงนี้เนี่ยให้เราทำการกำจัดพวกแมรี่เวเทอร์ไปนะครับฝูงพวกแมรี่เวเทอร์มันมาแล้ว ปับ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 ตรงนี้ภารกิจนี้ไม่มีความแม่นนะครับเพราะฉะนั้นยิงได้เลยนะครับ เรียบร้อย ปกป้องไมเคิลจากพวกแมรี่เวเทอร์ครับมีอีกหนึ่งกำลังมาเป็นฮอนะครับ ปับปับปับตรงนี้ใช้ perk ของเทเวอร์เนี่ยจะช่วยทำให้จัดการพวกศัตรูได้ง่ายขึ้นเพราะว่า perk ของเทเวอร์เนี่ยมันจะทำให้ buff ยิงแรงขึ้นนะครับเอ้ยเดี๋ยวด้านซ้าย
You want to swap places?
อ๋ออยู่นี่โอเคก็ว่าอยู่ใครยิงต้นไม้ด้านซ้ายพังครับปึ้ง
Grab something already!
ไอ้พวกนี้มันมาเยอะเกินไปจัดการมาให้
They got shooters on the track!
ได้ พวกมันมีปืน โอเคเราเปลี่ยนเป็น sniper นะครับแล้วก็ sniper ของเราเนี่ยสามารถใช้ scope ที่ตรวจจับความร้อนได้ด้วย ยิงไปยิงไปฟืบ ปึ๊บ เรียบร้อย
I got one of the bastards!
จะมีอยู่ข้างบนอยู่3ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ไม่โดนครับปึ๊บเรียบร้อย
I'm out here doing the hard work while you're in there relaxing.
อ๋อ อีก 2 ตัว ปึ๊บ
Find something!
ปึ๊บเรียบร้อยครับเราก็ดูจากแมปครับมีฮอ1ลำแล้วก็โอเคผมเอานู่น ก่อนดีกว่า 2ตัว
Snipers are down! So don't...
Sniper down ไปแล้ว อันนี้ ปึ๊บโอเคต้องเลื่อนตามจังหวะด้วย เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนโดนแขน เดี๋ยวลงมานิดนึงครับเอ้าไม่โดนดิ โอเค คือผมใช้ perk มันเลยบังคับยากนิดนึง อันนี้เดี๋ยวใช้นี้ไปก็ได้ผมว่าระยะไกลน่าจะพอได้อยู่
Keep you.
มา
Speed it up! Grab something, let's go!
ปึ๊บโดนไหมไม่รู้ครับ ปึ้ง เรียบร้อยโอ้โหสองนัดคือถ้าใช้ perk เนี่ย2นัดฮอระเบิดเลย เรียบร้อยได้ของมาแล้วเราพร้อมไปแล้ว
About fucking time!
โอเค
Come on!
ตรงนี้นะครับผมขอเตือนเลยผมเคยที่ว่ากระโดดลงไปเพื่อที่จะขึ้นเรือของไมเคิลไม่ต้องครับรอยืนอยู่เฉยๆนะครับเดี๋ยวไมเคิลจะมารับเราเอง ถึงที่ครับถึงที่ถึงที่โอเคขึ้นเรือเร็ว ปึ๊บโอเคเรากระโดดขึ้นไปก่อนครับแล้วค่อยกดสามเหลี่ยมนะครับ
Downriver! Vamonos!
ขับตามแม่น้ำไปได้เลย วานว่าเอ้ยพวกมันมาแล้ว
They got some boats after us!
พวกมันขับเรือไล่เรามาจัดการเลยตอนนี้เราจะได้บังคับ เป็นเทเวอร์นะครับธรรมชาติถูกของได้โอเค
Nature, you're right.
ปับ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 เอ้ยเดี๋ยว
There's nothing natural about this.
อันนี้ยิงฟรีนะไอ้ยิงกระสุนไม่มีวันหมดนะครับ
Get these boats off of us!
โอเคจัดการเรือพวกนั้นให้หมด มีรถมีรถมีรถ รถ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 เอารถก่อนครับรถอยู่ใกล้กว่า รถระเบิด เรียบร้อย
They got guys on
ยังเหลือเลยอีกหนึ่งลำ ก็แนะนำใช้ perk ครับจะง่ายมาก เฮ้ยคนขับมันตายนะโอเคเรียบร้อย มีไหมมีไหมอันนี้เอ้ยเมื่อ กี้ผมเห็นคน
I forgot to say, nice outfit!
ฉันเลือกบอกเลยชุดในได้อยู่นะได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้นะ
Lame!
อันนี้คนวิ่งนะครับคนวิ่งไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว น่าจะเงียบแล้วมั้ง โอเคมีคนวิ่งอยู่เส้นทางริมแม่น้ำนี่ไงนี่ไงเจอใน map เจอใน map โอ้โหฮอครับหนึ่งลำก็จัดไปครับโอ้โหฮอยิงอย่างรัว อันนี้ยิงประมาณ 2-3 นัดถ้าใช้ perk นะครับจัดการมาเรียบร้อยแล้วสู่ซาดีไหมล่ะ
Juice pumping through your glands.
เลือดลมสูบฉีดดีหรือเปล่า
My glands are just fine, without the crashing trains, exploding helicopters, and sinking boats.
ของฉันน่ะปกติดี โดยไม่ต้องมีรถไฟชนกันระเบิดเฮลิคอปเตอร์หรือ ว่าจมเรือใคร แล้วก็มาถึงปากอ่าวครับ
There's somewhere we can pull up just down the coast.
โอเค ก็สลับครับเขาบอกว่าให้ขับไปยังสถานที่ที่เตรียมไว้นะครับ ไปจอดที่ชายหาดโอเค ออมตรงนี้ไป
Whoa, man,
โอ้ยตายสิชีวิตนายนี่ทำงานหนักนะเมื่อเทียบกับของฉันเนี่ยของฉันกระจอกไปเลย
you make for
คิดว่าจะได้เท่าไหร่กับการไล่ฆ่าพวกเวรนี่
Couple nickels?
จะได้แค่เศษเงินหรือเปล่า ยุคนี้หากินลำบากตั้งแต่เรา ฝัง
You in the ground.
นายลงหลุมไปแล้วน่ะ
You had your savings
เฮ้ฉันเองก็มีเงินเก็บเอาไว้นะ
that I couldn't access because you blew the identities.
เงินนั่นฉันใช้ไม่ได้เพราะว่านายเปิดเผยตัวไงล่ะแต่รู้อะไร
There was nothing for Brad's
ไหมกับแบ๊แล้วเขาไม่ได้แก้ต่างอะไรเลย
Transport's taken care of.
โอเค จอดตรงนี้ครับแล้วก็รอเนี่ยเตรียม
Ron's dependable, you see.
ของเตรียมรถไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีรถ2คันที่รอเตรียมเอาไว้ ปึ๊บ ไปครับ ผมเอากระบะดีกว่ากระบะขับง่ายกว่าครับ
Oh,
โอ้
his and her.
ลูกสาวลูกชายดี นะ
Because of your independence.
ด้วย วิญญาณอิสระของนายเลยแล้วแต่นายแล้วกัน โอเค
Hey, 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 hey!
นั่นนี่เห็นไหมผมบอกแล้วเอากระบะดีกว่าเฮ้ยก่อนนายจะไปฉันขอดูหน่อย
You go.
ไอ้นี่เหรอได้เลย อะไรเนี่ย
Perfect.
สุดยอด สุดยอดบ้าอะไรเนี่ย
Perfect what? For squaring things with that Mexican psycho.
เพื่อให้หายกับไอ้แก๊งเม็กซิกัน ประสานนั่นไง
You give him this, and you end your relationship with that little lady.
เรา ของไปให้มันแล้วนายก็ หยุดไอ้รักใสๆหัวใจว้าวุ่นกับเธอนั่น ซะ
Maybe we won't be dead men in Los Santos.
เผื่อ พวกเราจะได้ไม่เป็นศพที่ลอสซานโตส
I don't fucking see
ฉันจะต้องไม่เห็นไอ้เมือง ซิลิคอนนั่นอีกสินะ
Silicon City again. It'll be too soon.
ก็เร็วๆนี้แหละแต่นี่มันงานของฉัน
But this is my job, not your call to make.
ไม่ใช่ให้นายตัดสินไม่
Your job fucked things up with the Mexican dimwit.
นายทำมันพังไปแล้วพร้อมกับไปงัดข้อกับไอ้เม็กซิกันนั่น
My job, my score,
งานฉันของฉัน
get your own!
ไปหาเองสิวะ
Wait, you give me that case, I'll give you something better.
เดี๋ยว ก่อนถ้านายยอมให้กระเป๋าฉันฉันจะให้อะไรที่มันดีกว่านี้
What?
อะไร
Union Deposit Bank.
ธนาคารสหพันธรัฐไง ว่าไง
Fuck off.
แกโกหก
Can't be done.
มันไม่น่าเป็นไปได้ฉันไม่เคยบอกว่าไม่ได้
Never said impossible. Just very difficult.
มันแค่ยากเฉยๆ
Verging suicidal.
ฆ่าตัวตายชัดๆ
That a line you're afraid to cross?
แค่นั้นเหรอ ที่นายกลัวหัวหดอ่ะ
Come on, T.
เธอหน้าที่
You remember the dreams?
จำฝันของเราได้หรือเปล่า
Couple kids, full of jobs,
คน 2-3 คนจัดการงาน
big one.
The Big One
I know it sounded crazy back then, huh?
ฉันรู้ตอนนั้น มันฟังดูบ้าใช่ไหมล่ะ แต่เฮ้นายกับฉันร่วมมือกันพร้อมกับเลส
You and me together with Lester
เตอร์แล้วก็แฟรงคลิน
and Franklin on board, we could do this thing, T.
พวกเราทำได้แน่ที
This ain't no dream no more.
มันไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไปแล้ว
Yeah.
อ่ะก็ได้นะ ตามใจ นายก็แล้วกัน
You keep the case.
งั้นก็เก็บกระเป๋าไว้โอ้ยโอเคโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาไป
Keep that silly fucking...
เอาไอ้ของเวรนี่ไปซะ
And you can keep
เก็บแพทริเซียไว้เองเลยก็ได้
Tricia as well, all right?
เข้าใจไหม
Because I respect that
เพราะฉันเคารพผู้ หญิงคนนั้นและ ฉันจะไม่ฉุดรั้งเธอเอาไว้
back. Thank you.
ขอบใจ
Just remember,
แค่จำเอาไว้ว่าฉันจะจับตาดู นาย
my eye on you every
จับตาดูทุกฝีก้าว
inch of the way, all right?
เข้าใจหรือเปล่า
And if that
ได้เลยและถ้าไอ้สารเลวนั่นมัน นอกใจเธออีกครั้งแล้วก็
cheats on you one more time, I don't know what I'm gonna do.
เฮ้ย ฉันบอกไม่ถูกเลยนะเทเวอร์ต่างก็รู้ว่านายเนี่ยไม่ใช่พวกมนุษย์ครอบครัวแต่ว่า
You know, Trevor, we both know you're not an American. But hey,
นะ
it's great to be back in business, huh?
มันรู้ดีที่ได้ กลับเข้าเกมว่าไหม
Let's bring it on.
เริ่มกันเลยดีกว่า
The big one!
The Big One เย้โอเคได้เป็นเทเวอร์ครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมเดินออกมาตรงนี้นิดนึงเพราะว่าถ้าเรายิงอยู่เฉยในภารกิจมันจะไม่สำเร็จนะครับต้องเดินออกมาจากพื้นที่สักนิดนึง โอเคเรียบร้อยครับภารกิจสำเร็จครับภารกิจตกรางเวลาทำภารกิจนะครับจะต้องไม่เกิน11นาทีครึ่งนะครับผมเกินไปเรียบร้อยแล้วความเร็วสูงสุดก็คือตอนที่เราขึ้นไปบนรถไฟแล้วนะครับจะต้องไม่มีเบรกเลย 100% ครับทำได้ดีกว่า CJ ก็คือกระโดดขึ้นรถไฟเนี่ยในตอนที่ใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยให้ได้ในครั้งแรกนะครับตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีโทรศัพท์ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น ไม่เลสเตอร์ก็ไมเคิลหรืออะไรสักอย่างโอเคเป็นสาย conference ครับ
Hello?
ฮัลโหล พาวลี่ก็อยู่ในสาย ด้วย
Hey, Trev.
เฮ้เชฟ เอาล่ะฉันอยากให้พวกนายทุกคนเนี่ยไปที่แหลมแคทฟิชเรากำลังจะไปที่นั่นเพื่อจัดเก็บอาวุธเคมี
Nah.
ไม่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  ไม่ฉันต้องเอาบางอย่างไปให้เลสเตอร์ก่อน
I just gave something to Lester. I need to deal with some stuff.
ฉันมีบางอย่างต้องจัดการกลับไปที่ลอสซานโตส
Get back to Los Santos.
ขอเวลาสักอาทิตย์หนึ่ง
Just, give me a week.
เราได้อุปกรณ์จากเงินจากพาริโตเบของนายแล้ว แก๊งนายกำลังเดินทางมาแล้ว โอกาสทองมาแล้วนะเพื่อน นายจะทิ้งมันไปเหรอ เวนเอ้ย
Los Santos ain't going anywhere, bud.
ลอสซาน โตสไม่หนีไปไหนหรอก เพื่อนเอ้ย โอเค ก็จะมีภารกิจขึ้นมาครับเป็นตัว B นะครับ ซึ่งก็จะเป็นภารกิจที่เราจะเอาเงินที่เราปล้นมาก่อนหน้านี้นะครับ ไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ไปทำภารกิจหลักของเรานะครับของ FIB นั่นแหละครับ ก็มาดูกันต่อว่า EP หน้าจะเป็นยังไง ก็ฝากติดตามกันต่อด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ